เอาไปกินได้พอ พากันบ่ เอาถึงเห็ดน้อยแล้วพอได้เพราะว่า กำลังเอาพอ เอาจังซี่ กำลังถ่ายภาพพอดี ในเมื่อเฮาเป็นเจ้าภาพรวมกันทุกผู้ทุกคน แต่เราไม่มีโอกาสที่จะเข้ามาถวายได้ทุกคนเพราะเป็นกฐินสามัคคีส่วนรวมแล้วก็พระสงฆ์ก็มีจำนวนจำกัด ที่มาถือผ้าปัจจัยน้อมถวายเป็นตัวแทนของเรา แสดงว่าเราทุกคนได้บุญกุศลเท่าเทียมกันดังนั้น ขอกล่าวนำ ถวายย่อๆซึ่งเป็นคำที่ ควรนำมาซึ่งอนุโมทนา ว่า นะโมพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะ
ว่านะโม
อะระหะโต
เพิ่นพาว่านะโมอยู่นั่นว่า
สัมมาสัมพุทธัสสะ
มาไปนำกันเลยติ
นะโม
เออโอ้ย
ตัสสะภะคะวะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม
นะโม
ตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะ ภะคะวะ
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัส
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สะ
ว่าตามเด้อ
นั่น
อิทังเมธานัง
เมธานัง
อาสวะ
อาสวะ
ขยาวหัง
อายาวะหัง
นิพพานะ
มานะ
ปัจจโยโหต
ปัจจโยุโหตุ
เอาข้าปัจจัยถวายพระคุณเจ้า
ต้น
เอาเป็นระเบียบเรียบร้อยมันก็จะเป็นก็ได้บุญหลายเนาะแม่เนาะ เพราะว่าการทำบุญนั้นต้องถวายด้วยมือของตนเองถ้าเราไม่ได้ถวายด้วยมือของตนเอง เราทุกคนก็ได้กล่าวนำเมื่อสักครู่แสดงว่าเราทุกคน
อะไรต่ออะไรเขาก็จะมีการต่อยอด องค์มหากฐินเนาะ
ข้างนี้น้ำข้างทางพี่น้ำก็ได้
จักหน่อยอยู่หลวงพ่อพระคุณเจ้าคนบิณฑบาตแล้วก็ที่ท่านผู้ใหญ่บ้านประกาศว่าบุญครั้งนี้ร่วมยอดกันหมด ทั้งคนมา มังหันแล้วก็ฟังพี่น้องบริจาคแต่หลายมือมาก ที่ได้เงินปัจจัยหลายปัจจัย นะครับเอาตัวแต่ยอดนี่ซะก่อน สำหรับรายจ่ายก็สิว่าที่หลัง
ออกมาทางพี่น้ำ
นะครับก็สิประกาศให้พี่น้องได้รับทราบอยู่
ถึงจะแม่นบ่ เอาเส้นโปรยทานได้โปรยทาน
ครับขณะนี้กำลังรวมตัวเลขนะครับ เราก็เข้าเราก็ถือว่ามั่นใจแล้วจะถือประชาสัมพันธ์บอกพี่บอกน้องเนาะ แต่ว่าในก็จะมีการต่อยอด หลวงพ่อบิณฑบาตแล้วนะ มีอะไรก็แจกพี่แจกน้องเด้อจักหน่อยจะได้ต่อยอดองค์มหากฐินของเฮาแล้วก็ดี ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องว่ายอดเท่าใด ยอดต่อยอดนี่เท่าใดพี่น้องก็เตรียม แต่ก็นะครับคือบ่ได้ว่าต่อบ่มีศรัทธาต่อก็บ่เป็นหยัง
น้องสาธุชนบ้านไทย